สุดยอด
พี่แป๊ะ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 
ตีดิ ไม่เจ็บเว้ยพี่มีหมวกกันน็อก
ไอพี่แป๊ะ เมื่อไหร่จะเลิกเหล้าสักทีอะคะหัดเข้าวัดทำบุญเหมือนคนอื่นเขาบ้างได้ไหม
โอ้ยนี่เธอรู้ไหมไอ้คนที่มันไม่กินเหล้าเนี่ยเพราะอะไร เพราะมันไม่มีตังค์จะแดก ส่วนไอ้คนที่เข้าวัดทำบุญเนี่ยมันเข้าไปทำไม มันเข้าไปขอข้าววัดกินแล้วก็ไปไหว้ขอพรรูปปั้น
ไอพี่แป๊ะ พูดแบบนี้ได้ยังไง ระวังเหอะนรกจะกินกระบาลให้อ่ะ
ไหนไหนนรกมาดิมาดิ นี่มากินกระบาลกูนี่นี่กระบาลกูอยู่นี่กระบาลกระบาล
พี่แป๊ะ พี่แป๊ะพี่แป๊ะพี่แป๊ะเป็นอะไรอ่ะพี่แป๊ะพี่แป๊ะฟื้นสิพี่แป๊ะพี่แป๊ะ พี่แป๊ะพี่แป๊ะ พี่แป๊ะพี่แป๊ะพี่แป๊ะฟื้นสิพี่
วาง เป็นไรอ่ะร้องไห้ทำไม อีนี่จะบ้า แล้วมาใหม่นะฮะไอ้ตัวประหลาด
กูคือยมทูต กูจะมาเอาวิญญาณมึง
วิญญาณกู นี่จะบ้านี่กวาง นี่ผมตายแล้วเหรอเนี่ย ขอร้องละอย่าเอาผมไปเลยนะ นะขอร้องแล้ว ยังไม่อยากตายอ่ะ กวางกวางกวางช่วยพี่ด้วยกวางกวางพี่ยังไม่อยากตายกวาง
มากินเหล้าอยู่นี่นี่เองกลับบ้าน
นี่กวางมันจะยุ่งอะไรกับชีวิตกูนักหนาวะเนี่ยฮะ
พี่แป๊ะพี่ ฉันว่าพี่รีบกลับบ้านเถอะนะเชื่อฉันสิ
นั่นดิพี่ อย่าหาว่าผมสอนเลยนะ รักเมีย กลัวเมีย ให้เกียรติเมียรับรองชีวิตเจริญแน่นอน
ใครว่ากูกลัวเมียฮะ เดี๋ยวกูจะตบสั่งสอนให้มึงดู กลับบ้านไปเลยไป กูจะกินเหล้า
พี่แป๊ะ
ยังไปเด้ เห็นไหมกูไม่กลัวเมีย <laughs>
บุญคุณต้องทดแทน หนี้แค้นต้องชำระ มานี่ วันนี้แหละ ข้าเนี่ย จะชำระแค้นแทนเมียแกเอง
โอ๊ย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 เจ็บเจ็บ รู้แล้ว
เจ็บใช่ไหมล่ะ
เจ็บ
ชอบตีคนอื่นนักไม่ใช่เหรอฮะ
โอ๊ยโอ๊ยโอ๊ย
ฮะ ฮะ ฮะ
โอ๊ยโอ๊ย
พอยัง
พอแล้วเจ็บ
ข้ายังไม่พอ
โอ๊ยโอ๊ย
พี่แป๊ะ นี่พี่ทำแบบนี้ได้ยังไงอะนี่พี่แอบเล่นชู้เหรอ
ไม่ได้แอบ นี่ก็ไม่ใช่ชู้ด้วย น้องดาวเนี่ยเขามีลูกมีผัวแล้ว เราแค่แอบกินกันเล่นๆใช่ไหม
ใช่ค่ะ สนุกดีไม่ซีเรียสด้วย อีหน้าด้าน
เฮ้ย นี่ หยุด ความสุขของกู อย่ามายุ่ง หน้าที่มึง ทำกับข้าวรอกูที่บ้าน ไป
แล้ว ตอนเย็นพี่จะกลับมากินข้าวที่บ้านจริงๆใช่ไหม
เออเดี๋ยวกูใส่แล้วกูไป ไป
บทลงโทษของคนเล่นชู้ ผิดลูกผิดเมียคนอื่น นั่นคือการผิดศีลข้อ3และบทลงโทษในนรกนั่นก็คือ แก จะต้องปีนต้นงิ้วร้อยภพร้อยชาติ ปีนทุกวันทุกเวลาเช้ามาก็ปีนเย็นมาก็ยังปีนและที่สำคัญนะ แกเนี่ย จะไม่ได้แดกข้าวอะไรเลย
ผมสำนึกผิดแล้ว แต่ ก่อนที่ผมจะไปลงนรกเนี่ย ผมขอไปเจอหน้าเมียหน่อยได้ไหม
พี่แป๊ะ พี่แป๊ะฟื้นสิพี่ พี่แป๊ะฉันขอโทษนะพี่ ที่ฉันด่าพี่อะ ต่อไปฉันจะไม่ด่าพี่อีกแล้วอะ ฉันขอโทษนะพี่พี่ฟื้นเถอะนะ นะพี่นะ
กวาง นี่กวางคงรักพี่มากเลยนะ กวางต้องทนอยู่กับพี่มาตั้งหลายปีอ่ะ พี่เสียใจนะ ที่ ยังไม่มีโอกาสทำหน้าที่สามีที่ดีเลยอ่ะ
ตอนทำเนี่ยไม่คิด พอคิดได้เนี่ย ก็ไม่มีโอกาสได้ทำ
รู้ แต่ ถ้ามันมีโอกาสอีกสักครั้งเนี่ยผมก็อยากจะกลับไปทำหน้าที่สามีที่ดีให้กวางอ่ะ
ไอ้คำว่าโอกาสเนี่ยมันก็พอมีนะ แต่ชีวิต ต้องแลกด้วยชีวิต
หมายความว่าไง
ก็หมายความว่าถ้าแกเนี่ยอยากอยู่อีกกี่ปี แกก็ต้องเอาอายุขัยของคนอื่นมาแลก แล้วแกเนี่ย จะได้กลับเข้าไปอยู่ในร่างของแกไง
ผมคิดออกแล้ว นี่ เมียผมยังเด็ก อายุห่างกว่าผมตั้งหลายปี เอาชีวิตเมียผมไปสัก20 ปีแล้วผมกับเมียก็อยู่ด้วยกันอีกสัก20 ปี แล้วถึงตอนนั้นอ่ะ เราค่อยสู่ขีดพร้อมกันนะจ๊ะเมียจ๋า
เฮ้ย ของแบบเนี้ย มันก็ต้องถามเจ้าตัวเขาก่อนดิ
ก็ตอนนี้มันเป็นวิญญาณอยู่จะถามยังไงเล่าก็ ให้เข้าร่างก่อนดิจะได้ไปถาม
เออ20ก็20แต่ถ้าเขาไม่เอาเนี่ย ข้าจะเอาเองกลับนะ
ได้ กวาง
ผี ผีแม่ อย่ามาหลอกฉันเลยนะฉันกลัวแล้ว
กวางกวาง กวางใจเย็นๆก่อนนะ พี่ยังไม่ตาย นี่
ยังไม่ตายเหรอพี่ จริงด้วย แล้วนี่มันคืออะไรอ่ะฉันไม่เข้าใจฉันงงไปหมดแล้วอะพี่
เอาหน่าไว้พี่อธิบายทีหลังแต่ตอนเนี้ย
คืออะไรอะพี่
ก็ โอเคไหม
นี่พี่ใบหวยเหรอ
เออนะตกลงไหม
อ๋อก็ได้20นะ20ก็20
เป็นไง เจ๋งปะล่ะ
แหม แกนี่หัวหมอชาติชั่วจริงๆนะไอ้แกกับเหงือก
นี่พี่คุยกับใครอะ
อ๋อเปล่าเปล่านี่ เรากลับบ้านกันเถอะ พี่สัญญานะว่าพี่จะเลิกเหล้าพี่จะทำตัวดีๆพี่จะเป็นสามีที่ดีของกวาง
จริงอะ
สัญญา
จริงอะ
จริง
ทำได้จริงอะ
จริง
และ
พี่จะสัญญาพี่จะทำตัวดีน่ารักที่สุดเลย
อ๋อคัดแล้วเนี่ยใครมาล้างตัวให้กูเนี่ย